วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็นตามหลักการทางคณิตศาสตร์ของตัวดับขนมไทย หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่นำมาวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบให้รับชมรับฟังนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆแต่ละเมนู ทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยในคลิปนี้ทางช่องก็จะมาวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบก่อนที่จะนำไปปรุงเมนูดับขนมไทยในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กว่า สิบเก้า เมนูในวันนี้นะครับ เข้าสู่เมนูที่หนึ่งเลยนะครับ โดยเมนูที่หนึ่งจะเป็นเมนูของอาจารย์เวียงพิง จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะนำมาปรุงเมนูดับเฉพาะสิบเหนือร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยว การคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ดับเฉพาะสิบเหนือสองออก เก้าเจ็ดสอง นะครับ สิบออกเจ็ดก็ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า อาจารย์เวียงพิงได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบเหนือหนึ่ง ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่หนึ่งนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สอง จะเป็นเมนูของอาจารย์เวียงพิง จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะนำมาปรุงเมนูดับเฉพาะหน่วยเหนือสิบกับร้อยไม่เกี่ยว โดยในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะหน่วยเหนือสาม ออก เก้าเจ็ดสอง หน่วยออกสองผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า อาจารย์เวียงพิงได้คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะหน่วยเหนือสอง สิบกับร้อยไม่เกี่ยวในเมนูที่หนึ่ง พิจารณาวัตถุดิบก่อนนำมาปรุงเมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สาม จะเป็นเมนูของอาจารย์สตางค์นะครับ จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะหน่วยเหนือสิบปี การคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ดับเฉพาะหน่วยเหนือหก ออกแปด อ่า ออกเก้าเจ็ดสอง นะครับ หน่วยออกสองก็ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า อาจารย์สตางค์ได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะหน่วยเหนือ แปด นะครับ สิบกับร้อยไม่เกี่ยว พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สี่จะเป็นเมนูของอาจารย์กุ้ง จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับคู่ใต้ การคัดสรรวัตถุดิบ สิบเจ็ด มกราคม ดับคู่ใต้ หนึ่งสองเจ็ดแปด เจ็ดหนึ่งห้าเก้า ศูนย์สี่แปดสี่ สามศูนย์เก้าหนึ่ง ห้าหกสองสาม หนึ่งห้าสามเจ็ด เจ็ดสองศูนย์แปด เจ็ดเก้า แล้วก็แปดหนึ่ง ออกศูนย์สองผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ อาจารย์กุ้งได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับคู่ใต้ ตรงก็จะมีดับ สามสี่เก้าศูนย์ หนึ่งห้าสองหก เก้าสามสามหก แปดศูนย์สี่ห้า แปดเก้าเก้าห้า สี่เก้าหนึ่งเก้า เจ็ดเก้าศูนย์หก หนึ่งสี่ แล้วก็สามเจ็ด ในเมนูที่สี่ พิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงเมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ห้าจะเป็นเมนูของอาจารย์นานา จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบ ชุดนี้เราจะวิเคราะห์เฉพาะชุดดับนะครับ โดย สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบดับใต้ เจ็ด ออก ศูนย์สอง ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ อาจารย์นานาได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลักดับสองในเมนูที่ห้า พิจารณาวัตถุดิบชุดนี้ก่อนนำมาคัดสรรแล้วก็ปรุงเมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่หกจะเป็นเมนูของท่านอาจารย์พื้นสีแดงนะครับ จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบเหนือ โดยการคัดสรรวัตถุดิบนะครับในวันที่ สอง มกราคม ดับเฉพาะสิบเหนือ แปด กับ สี่ ออก เจ็ดศูนย์หก สิบ ออก ศูนย์ ผ่าน ส่วนวันที่ สิบเจ็ด มกราคมไม่พบสถิติก็ถือว่าหลุดนะครับ ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า ท่านใดที่ยังติดตาม พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณ คัดสรรวัตถุดิบออกมาเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบเหนือ สาม กับ สอง สาม กับ สอง ในเมนูที่หกนะครับไปกันต่อที่เมนูที่เจ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์พื้นสีแดงอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะหน่วยเหนือ สิบ กับร้อยไม่เกี่ยวโดย สอง มกราคม คัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะหน่วยเหนือ ศูนย์ กับ หนึ่ง ออกเก้า อ่า ออก เจ็ดศูนย์หก นะครับ หน่วยออก หก ผ่าน ส่วน สิบเจ็ด มกราคมไม่พบสถิติ ก็ถือว่าทำสถิติหลุด ส่วน หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า ท่านอาจารย์ได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนู ดับเฉพาะ หน่วยเหนือหกนะครับสิบกับร้อยไม่เกี่ยว ในเมนูที่เจ็ด พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่แปดนะครับจะเป็นเมนูของอาจารย์ดาวจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนู ดับเฉพาะ ร้อยเหนือนะครับสิบกับหน่วยไม่เกี่ยว การคัดสรรวัตถุดิบนะครับ ในวันที่สิบเจ็ดมกราคม คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือสี่สามสอง ออกเก้าเจ็ดสองร้อยออกเก้าผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบนะครับในวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้าอาจารย์ดาวได้คัดสรรวัตถุดิบปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือ เจ็ดหกแปด เจ็ดหกแปดนะครับพิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณ ก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่เก้าจะเป็นเมนูของอาจารย์เทพบันลือจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือ การคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบเจ็ดมกราคมดับแปดออกเก้าเจ็ดสองผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้าได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือนะครับ ดับสอง พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับในเมนูที่เก้า ไปกันต่อที่เมนูที่สิบจะเป็นเมนูของอาจารย์รามอินทราจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนู ดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือนะครับร้อยไม่เกี่ยว อัตราการคัดสรรวัตถุดิบนะครับ หรือสถิติก็ จะมีหลุดอยู่หนึ่งครั้งนะครับโดยในวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้า คัดสรรวัตถุดิบออกมาเพื่อที่จะปรุงเมนู นะครับ ดับ เฉพาะสิบหน่วยเหนือศูนย์ออกเจ็ดสองผ่านส่วนหนึ่งกุมภาพันธ์คัดสรรวัตถุดิบออกมาปรุงเมนูดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือห้าร้อยไม่เกี่ยวของอาจารย์รามอินทราในเมนูที่สิบนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สิบเอ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์ทวีจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยวก็จะไปชนกับอาจารย์รามอินทรา โดย สิบเจ็ด มกราคมคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ ศูนย์ ออก เจ็ดสอง สิบ ออก เจ็ด หน่วยออก สอง ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ ห้า ร้อย ไม่เกี่ยวนะครับ พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ สิบเอ็ด ต่อมาจะเป็นเมนูที่ สิบสอง จะเป็นเมนูของอาจารย์ชวโรจน์พื้นสีฟ้า จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับคู่ใต้ตรงกลับ โดย สิบเจ็ด มกราคมออก ศูนย์สอง ดับ ศูนย์สอง ก็ถือว่าหลุดนะครับ อัตราการคัดสรรวัตถุดิบอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากครั้งไหนที่หลุดครั้งต่อมาจะกลับมาเดินดี โดยอาจารย์ชวโรจน์ได้คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับใต้ตรงกลับก็จะมีดับ สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดแปดสี่ หกเจ็ดเจ็ดหก หกแปดแปดหก เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะครับ พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบสาม จะเป็นเมนูของอาจารย์คงกระพันธ์ จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ตัวตรงโดย สิบเจ็ด มกราคม การคัดสรรวัตถุดิบ สิบเจ็ด ชุดวัตถุดิบก็ดับผ่านออก ศูนย์สอง ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับใต้ตัวตรงทั้งหมดนะครับ ก็จะมีอยู่ ยี่สิบ ชุดการปรุงวัตถุดิบนะครับ ก็จะมีดับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้าสองศูนย์ สองสองสองสาม สามสอง สามสาม สามสี่ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่สี่ ห้าหนึ่ง ห้าห้า หกหก หกเจ็ด เจ็ดหก แล้วก็ เจ็ดเจ็ด ในเมนูที่ สิบสาม นะครับ พิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับไปกันต่อที่เมนูที่ สิบสี่ จะเป็นเมนูของอาจารย์ก้าวหมวกขาว จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับคู่ตรงเหนือ สิบ ชุดปี หกเก้า โดยในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม การคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับตา ดับเหนือตัวตรงก็จะมีดับ หนึ่งเก้าสองสอง สามห้าสี่แปด ห้าหนึ่งหกสี่ เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์ เก้าสาม แล้วก็ ศูนย์หก ออก เจ็ดสอง ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับคู่เหนือ สิบ ชุดตัวตรงก็จะมีดับ แปดห้าเก้าแปด ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่ สองเจ็ดสามศูนย์ สี่สามห้าหก หกเก้า แล้วก็ เจ็ดสอง ในเมนูที่ สิบสี่ พิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบห้า จะเป็นเมนูของอาจารย์เก้าหมวกขาวอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับคู่ใต้ สิบ ชุดปี หกเก้า โดยในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม การคัดสรรวัตถุดิบดับ สอง ห้า สาม สี่ สี่ สาม ห้า สอง หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ หนึ่ง หก ออก ศูนย์ สอง ผ่านจากที่ทำสถิติตาการคัดสรรวัตถุดิบหลุดในวันที่ สอง มกราคม ก็กลับมาเดินดีต่อ สิบเจ็ด มกราคม ส่วน หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับคู่ใต้ตัวตรงก็จะมีดับ หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ แปด ห้า เจ็ด หก หก เจ็ด ห้า แปด สี่ เก้า สาม แล้วก็ ศูนย์ สอง ในเมนูที่ สิบห้า พิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบหก จะเป็นเมนูของอาจารย์ฝนคนโคราชจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบเหนือชุดน้ำแดงสามแก้วโดยในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะสิบเหนือหนึ่งกับสี่ ออก เก้า เจ็ด สอง สิบ ออก เจ็ด ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า อาจารย์ฝนคนโคราชได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูนะครับ ดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือ สาม กับ เจ็ด สาม กับ เจ็ด นะครับ พิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบเจ็ด จะเป็นเมนูของอาจารย์ฝนคนโคราชจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบเหนือร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวอัตราการคัดสรรวัตถุดิบรวมหลุดอยู่ สาม ครั้งนะครับ โดยอัตราการคัดสรรวัตถุดิบทำสถิติหลุดต่อกัน สอง ครั้งก็คือวันที่ สิบหก ธันวาคม แล้วก็ สอง มกราคม ส่วน สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะสิบเหนือหนึ่งออก เก้า เจ็ด สอง สิบ ออก เจ็ด ผ่าน จากที่ทำสถิติหลุดต่อกัน สอง ครั้งก็กลับมาเดินดีต่อ ก็มาพิจารณาต่อในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า อาจารย์ฝนคนโคราชได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบเหนือเก้า ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวนะครับ ท่านใดที่ตามชุดเมนูนี้ก็ลองนำไปพิจารณาก่อนนำมาปรุงก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับไปกันต่อที่เมนูที่ สิบแปด จะเป็นเมนูของอาจารย์ฝนคนโคราชจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะหน่วยเหนืออัตราการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะหน่วยเหนือ ห้า กับ แปด ออก เก้า เจ็ด สอง หน่วยออก สอง ก็ทำสถิติผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า อาจารย์ฝนคนโคราชได้คัดสรรวัตถุดิบออกมาเพื่อที่จะปรุงเมนูนะครับ ดับ เฉพาะหน่วยเหนือ เจ็ด กับ เก้า เจ็ด กับ เก้า ในเมนูที่ สิบแปด นะครับ แล้วก็เมนูที่ สิบเก้า จะเป็นเมนูของอาจารย์ฝนคนโคราชจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับปักหลักสิบหน่วยใต้ การคัดสรรวัตถุดิบนะครับหรือสถิติอัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะสิบใต้ หลุดอยู่หนึ่งครั้งก็คือครั้งล่าสุดในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ส่วนอัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะหน่วยใต้หลุดอยู่ สาม ครั้งนะครับ โดยในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะสิบใต้ศูนย์ดับเฉพาะหน่วยใต้ศูนย์ออกศูนย์ สอง สิบออกศูนย์ออกสองนะครับ หลุดเฉพาะสิบผ่านเฉพาะหน่วยอัตราการคัดสรรวัตถุดิบ ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า คัดสรรวัตถุดิบออกมานะครับ ดับเฉพาะสิบใต้หนึ่งแล้วก็ดับเฉพาะหน่วยใต้หนึ่ง ชุดที่หลุดโอกาสค่อนข้างสูงที่จะกลับมาเดินดีในหลักสิบใต้นะครับ พิจารณาวัตถุดิบ ก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ นี่ก็จะเป็นการคัดเลือกคัดสรรวัตถุดิบแต่ละท้องที่แต่ละ ถิ่นนะครับ ก่อนที่จะนำมาปรุงเมนูดับขนมไทยในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า ต่อไป หน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละหน่วยแต่ละเมนูนะครับล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์และรับชมต่อไป และขอขอบคุณหน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์ เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ตามระดับขนมไทย หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเก้า ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่อง MATHS TERRY นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ